ล่ะในที่สุด ว้าว ก็ได้เล่นเกมใน Steam ที่ ไม่เสียตังค์
ไม่ใช่ Steam ครับ นี่คือ Epic Store อันนี้โหมด Tutorial เหรอ
Tutorial ไม่ใช่เหรอ
ได้50,000เหรียญคืออะไร
ไม่รู้ ไม่เคยเล่น เคยเห็นแต่คนอื่นเล่น
เดี๋ยวโดนไม้นะครับ เดี๋ยวไม้มันจี
โอเค บาบาบุยบาบุยบาบุย
กฎของการอยู่รอด
อ่ะฮะลูกกะลาว WSD move โอเค Shift run อ๋อ
ไม่แนะนำนี่เลยว่าตัวเองกำลังเล่นเกมอะไรอยู่
When you run escape from บาบาบุยบุยบุยบาบาบุยพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อกด control เป็นการในนี่ได้ อะไรเนี่ย สามารถ อ๋อ go to the window โอเค โอเค ต้องซ่อมเครื่องปั่นไฟอ่ะ อ๋อ แล้วกดค้างด้วย เฮ้ยสเปซ อ๋อ มัน โอเค แล้วก็ต้องไปที่หน้าต่าง อึบ มันเรียกว่าหน้าต่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย แกะ ว้ายเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อะไรนี่ อุ้ย อะไรเนี่ยอ๋อฮะ อ๋อ มันจะขึ้นเสียงหัวเราะ โอ้ อ่าฮะ อ๋อ เดี๋ยวเอ๊ะ help กดรัวๆกดรัวๆ แล้วเพื่อนไม่ช่วยอะไรกันเลย อ่าฮะ อ๋อ สามารถเพื่อนสามารถช่วยได้ พังด้วยมันพัง เอาแทนที่จะมาเอาเรากลับ อุ้ย โอเคโอเคโอเค โอเครู้แล้ว ไม่
เฮ้ยนี่มัน Five Nights at Freddy's นี่
Help
เฮ้ย
Help
บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าเกมเนี้ย
เดี๋ยวค่อยขึ้นคำเตือนหน้าคลิปให้
ไป
โอเคช่วยเพื่อนมาได้แล้ว น้องนี่ไปอะไรอะไรเฮ้ย นี่มัน <laughs> แอบในตู้
ตู้ล็อกเกอร์
Help
ไอ
ไม่ไงแอบเลย
in a locker
หาไม่เจอหายตัว มาอะไรอะไร อ่าฮะ Time to escape your own yourself.
โอ้คือมีซับซ้อน
ช่วยหน่อยโอเค กดฮิวได้โอเคโอเคโอเค นี่คือแบบใช้อะไรเนี่ย ใช้ มือตบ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 หลังแค่เนี้ย
เจอไม่ได้
โอเค
ทีมเวิร์ก
โอเคทีมเวิร์ก มันไงกลับทิ้งเพื่อนไว้ที่นี่ยันก็วิ่งหนี
แอร์ Final Generator อ๋อ ต้องหาลูกปั่นไฟครับ
เกือบแล้ว
นี่ก็เป็นวิศวกรปะเนี่ย เขาใส่แว่นตาแล้วก็ใส่ชุดเหมือนพนักงานออฟฟิศ โปรแกรมเมอร์
เฮ้ย Open the gate and escape โอเค เพื่อนยืนเหมือนแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะเพื่อน
เอ็นเก
เอาเพื่อนหนีไปแล้ว เอ้า เอ้า อันนี้อะไร
โอ้
Eat the
กล่องดำ
อ๋อ
แฮช คืออะไรครับ
น่าจะเป็นกับดักเหมือนกัน แต่นี่น่าจะโดนทีเดียวตายมั้ง
สอนสำเร็จแล้ว
โอเค
โอเค
<laughs> แค่หน้าโหลดก็แบบ แค่หน้าโหลดก็แบบไม่อยากอยู่บนรอดแล้วอ่ะ แค่หน้าปกก็ไม่อยากรอดแล้วอ่ะด้วยโครงกะโหลก 3-4 อันมารวมกันเนี่ย อ๋อ killer เหรอ โอเคก็แค่ฆ่าคนใช่ไหม Go to generator อือหือ
อ้าวทำไมกลายเป็นไอ้เจ้าปีศาจอะ
ไม่รู้
Five Nights at Freddy's
อ่ะฮะ กด
เวส
อ๋อ ไม่ไง
มันชื่อเพลย์ตามล่าเพลย์
เอานี่มันคนเดิมชื่อเหมือนเดิมเลยนี่หว่า นี่ไงอ้า
สตาร์
ฮะ วางไงอะ กดวางไงอ๋อ โอเค ไม่เอ๊ะตีวืดเหรอ มานี่ ไม่ ตาที่แล้วอะไรแอบหนีไปคนเดียวเลยนะไม่รอคนอื่นเลยนะตาที่แล้ว เฮ้ย Pick up the survival โคตรอุ้ย Help Help เวนอมมาจาก
โอ้โห สวยซ้ำสวยซ้อน ชีวิตจริงตายตรงไหนไอ้ ของหน้าปักหัวใจเมื่อกี้ ซ้ายด้วย
ท่ออีกแล้วเหรอ
ดำ ไม่มีตามหา
อ๋อ คือเราต้องปิดท่อเพราะว่าอะไรเนี่ย
ไอตัวร้ายเมื่อกี้นี่ไงมันขึ้นมา
เอ๊ะไม่ไง โอ้
ตั๊กแตนทอด
ไม่ไง
ไอ้ไฟแนนซ์เฟรดดี้นี่มันเป็นคนขาย
ไม่ใช่มัน
เยอะมาก
ไม่ใช่ไฟแนนซ์เฟดดี้มันเป็นฆาตกรโรคจิตใต้บาดาล
เฟรดดี้คูเกิล
มันเป็นฆาตกรโรคจิตใต้บาดาล
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
โอเค อยู่ตรงนี้เฮ้ย แค่นี้งงร้องแล้วเหรอ โอเค มันต้องรู้แน่ๆ อย่ามานะ โอเค <laughs> หายตัว เฮ้ย เฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้ <laughs> ตามมันไม่ได้หรอก โอเคมีเครื่อง generator ตรงนี้แล้วฆาตกรหายไปไหนก็ไม่รู้ เครื่องนี้น่าจะทำแล้วปะ เตอร์ เฮ้ยเสียงหัวใจเต้น เอ้า เอ้า ฆาตกรนะ ฆาตกรอาโล ฆาตกรหายไปเลย ไอ้ฆาตกรที่โง่ที่สุดแค่แอบในตู้มันก็มองไม่เห็นเราแล้ว เฮ้ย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  ตะกี้ไม่ได้พูดนะเพื่อนตะกี้ พ่อยังพูดอะ
เขาเรียกเครื่องปั่นไฟไม่ใช่เครื่องสายไฟ
รู้
สงสัยว่าทำไมต้องมา
โอ้ my god
Run ใครมาเอาตู้เก็บรองเท้ามาวางไว้ในป่า
ตู้เก็บรองเท้าใหญ่ขนาดนี้มันน่าจะแบบเก็บคนมากกว่านะเนี่ย
เอาแล้วจะเปิดมาทำไม
มันเปิดเอง
ขวานจำ
โอ้
ทำไมไม่เอาขวานตัดไอ้
ไม่มีขวานไม่มีขวาน เอ้ามันพังได้ด้วยเหรอวะเนี่ย ปิดประตูได้ไหมปิดประตูไม่ได้ มันเปิดประตูแบบแรงๆไม่ได้ทำไมมันต้องค่อยๆเปิดประตูด้วย มาช่วยแล้ว อ๋อโอเค เฮ้ยเครื่องปั่นไฟตรงนี้ อ๋อตกใจว่า โอเคไม่ต้องตกใจแล้ว เพิ่มเครื่องปั่นไฟแบบสบายใจเฮ้ย อย่าจุกอย่าจุก ฮึบอย่าจุกไม่โดนหรอกอย่าจุก กด ทำไรเอ๊ะ เอ๊ะทำไรเฮ้ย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 ไม่น่าซ่าเลยไม่น่าซ่าเลย มันยังตามมาอยู่แน่เลยต้องแอบในตู้ แอบในตู้ โอ้ยเพื่อนหน้าตู่ด้วย โอ้ยังกว่าอะไรโรงงานซุปเปอร์ปาดิจีเซโร่มีใครตายอยู่ตรงนี้ แอบในตู้ อ้าว เอาโง่ หายตัว ออกมา วิ่ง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  โหเพื่อนโดนอีกแล้ววะ ไม่รู้นึกว่าให้กดสเปซบา โดนส่งไปหาพระเจ้าเลย มา แอบไปแอบดูเขาแล้วเขามองไม่เห็นตัวเองด้วยนะ มีบ้าง อันเน่ อันเน่มารวมอะไรตรงนี้ ไม่ไงเอาไม่โดนอีก บิชบิช Do you know bitch อ้าว
อ๋อวางกับดัก
ตีซ้ำได้ปะเนี่ย ตี มีการหยิบหยามด้วยนะ โว้ย
วิ่งเร็วไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนี้วิ่งเร็วไม่ได้ ไม่ไงน้ำหนักเยอะนะไม่ไง
อันนี้คือ
บูชายัน
เรา
มัน
รับมีดอย่างเงี้ยเหรอให้มันคมเหรอ
ตีอะไม่ตายแต่โดนเสียบแล้วมันจะตาย
โอ้ไม่แฟร์ โดนเอง <laughs> ได้ไหม ตัวเองติดกับดักกี่คนเลย
กาจะทำลายเครื่อง ตัวทำลาย
ตัวเองไม่โดนด้วยนะ
ใช่
นี่
เฟด
เอาไม่เป็นไร
เป็นโจมตีครั้งหนึ่งมันก็จะขี้แตกแหละ ขี้แตกเลย ไม่ไงกระดูที่เป็นพ่อเด็กชายธนากรไม่ไง เฮ้ย เห็นนะ เอ้ย มันแอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ไง เชือด เชือด ไม่ <laughs> เฮ้ย ไม่ไง ลวงกระถาลวงตาเหรอฮะกระถาลวงตาคายนี่ก่อนเลย เอ้ย <laughs> จุกเหรอ อ้าถีบ วิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหน ไม่เนี่ย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้
ไม่ยอมไม่ยอมใจมันตายได้ไม่ยอม
ไง
หาไปแล้ว
อันนี้พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาละครับ นี่สำหรับเกม Dead by Daylight อันนี้คือเล่นแบบ ง่ายๆก่อนนะเนี่ยไอ้ที่เล่นตะกี้ไม่ใช่ player นะไอ้ที่เล่นตะกี้เป็น bot แล้ว bot แบบ <laughs> กวนมากอะแบบวิ่งไปก็หลบได้วิ่งไปนู่นไปนี่ก็หลบได้แถมโดน warp อีก โอเคสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ